สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในสวนกล้วยเด้อครับเด้อพี่น้อง มาค้ำกล้วยครับผมพี่น้อง อันนี้จะเป็นเสียมเหล็ก ด้ามสั้นครับผมพี่น้อง เพื่อขุดหลุม ฝังไม้ค้ำกล้วยนะครับผมพี่น้อง นี่ แนมไปข้างบนครับผมพี่น้อง มองไปข้างบนครับ นี่ จะเห็นง่ามด้านซ้ายนะครับเด้อพี่น้อง ง่ามด้านซ้ายตรง จะเสียบไม้ขึ้นมาครับผมพี่น้อง ตรงที่จะเสียบไม้ขึ้นมาคือตรงนี้นะครับเด้อพี่น้อง ตรงง่ามนี่พอดีเลยครับผมพี่น้อง ง่ามตรงนิ้วชี้ผมขึ้น ชี้ขึ้นไปแล้วครับเด้อพี่น้อง นี่ นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขุดหลุมครับผมพี่น้อง ขุดหลุมให้ลึกได้ประมาณคืบหนึ่งครับผมพี่น้อง กันลมนะครับเนาะ กันลมพายุมาครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าซอยได้ในระดับหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง ไม้ไผ่ลำเดียวครับผมพี่น้อง เป็นไม้ไผ่ลำเดียว หน่อผมก็แต่งไปนำแน่แล้วครับผมพี่น้อง หน่อส่วนนี้ ขึ้นมาใหม่ครับผมพี่น้อง หน่อจะขึ้นมาใหม่ก็หลายครับผมพี่น้อง ตรงนี้ก็ได้แต่งไปนำแน่แล้วครับผมนี่ แต่งอยู่หน่อเดียวครับผมพี่น้อง หลังจากที่ผ่านมา ผมก็จะค้ำตรงนี้แหละครับผม ตรงที่ขุดหลุมไว้นี่ครับผม เพราะว่าเพื่อจะฝังไม้เนาะครับเนาะ มองมาข้างบนก็คือจะ เสียบไม้คือตรงนี้แล้วครับผมพี่น้องนี่ เสียบไม้ค้ำตรงนี้ให้ดัน ดันในต้นในตรง ประมาณ บ่เชิงว่าจะให้มันตรงนะพี่น้องนะ ให้มันได้ โก่งลงมาจักหน่อยครับผมพี่น้อง เพื่อ เครือเพิ่นจะสวยนะครับผม ให้เพิ่นได้โก่งโค้งลงมาแล้วครับผมพี่น้อง แต่เฮาเอาตรงไรกะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วพี่น้องนะ ถ้าให้มันตรงไรมัน ต้นกล้วยมัน ได้โก่งตัวแล้วก็บ่อยากให้ บ่อยากอันนี้มันเนาะครับผมพี่น้อง โก่งไปไรก็อาจจะ เกิดการ หักลำต้นได้ครับผมพี่น้อง ให้อยู่ประมาณ นี้แหละครับผมพี่น้อง ให้ค้ำอยู่ได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง สายรัด ส่วนสายรัดก็นี่เด้อครับเด้อ เป็นสายน้ำหยดครับผมพี่น้อง สายน้ำหยดบักแตงโมนี่ นะครับผมพี่น้อง ตัดมา ตัดมาให้ได้ ตามระยะเฮาต้องการเลยครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ ผ้าบัดจะมั่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นสายน้ำหยดสวนบักแตงโมครับผมพี่น้อง นี่ สายน้ำหยดสวนแตงโม นี่ รัดกะวิธีรัดกะนี่ละผมพี่น้องนี่ นี่ครับผม จะรัด ตอนสองตอนก็ได้ครับผมพี่น้อง เป็นอยู่กับพี่น้อง ลงมือทำเลยครับผมพี่น้องอย่างผมก็ มัดตอนเดียวจบเลยครับผมพี่น้องหรือว่าจะเป็นสองตอน ก็ได้ครับผมเพื่อ กันวันหัก พลาดนะครับเนาะ กันหักพลาดได้ก็ได้ครับอันก็ได้ครับผมพี่น้อง นะครับผมพี่น้อง ลักษณะการค้ำของผม นี่ เครือนี่ <coughs> กับมี หลายต้นให้เบิ้งครับผมพี่น้องหลายต้นให้เบิ้งนี่อย่างเส้นผมนี่ ถ้ามัน ต้นสูงหลายเขาก็มัดเป็นสองตอนได้ครับผมพี่น้อง มัดเป็นสองตอนเลยก็ได้ครับผมพี่น้องนี่ เพราะว่ากันย่ามมันอันนั่นเนาะครับอัน ย่ามเครือมันหนักได้น้ำหนักได้หลายเลย มันจะอาจจะหัก หักครึ่งได้ครับผมพี่น้องหักครึ่ง ลำต้นหักครึ่งได้ครับผมพี่น้อง นี่แหละมาเป็นสองตอนก็ได้ครับผมพี่น้อง กันดีก็แก่แล้วครับเนาะพี่น้องถ้าพลาดมาแล้วมันเสียหายครับผมพี่น้อง ถ้าเป็น คิดเป็นเครือละ200แล้วครับเนาะ เครือละ200ตัวละ200ครับผมพี่น้อง ตัวละ200 บาทเด้อครับเด้อ ขึ้นอยู่กับ ลูกกล้วยเฮานำครับผมพี่น้อง ลูกกล้วยเฮาสมบูรณ์ได้ 100% นี่ก็ ตัวเครือละ200 บาทเด้อครับเด้อตัวเครือละ200 บาท นี่ จึงว่าบอกแนวทางเนาะครับเนาะบอกเป็นแนวทาง ให้เพื่อนเกษตรทุกๆท่านครับผมพี่น้อง ท่านใดมีแล้วก็ ดีใจนำครับผมพี่น้อง ดีใจนำเลยครับผม ดีใจนำนะครับผม ที่ท่านได้ เฮ็ดเหมือนผมเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นเกษตรเล็กๆน้อยๆในการปลูกกล้วยนะครับเนาะ เพราะว่าสวนผมจะบ่ได้ปลูกอันอย่างอื่นนะครับเด้อมีแต่กล้วยอย่างเดียวครับผมพี่น้อง ยังบ่ทันมีความรู้ ในด้านอื่นนะครับ นอกจากสวนกล้วยนะครับผม นอกจากสวนกล้วยครับผมพี่น้อง เฮ็ดกล้วยมากอะ รวมๆหลายปีแล้วครับผมพี่น้อง รวมๆหลายปีแล้วครับผม ตั้งแต่นับได้กับ5 ถึง 6 ปี 7 ปีได้แล้วครับผมพี่น้อง ประสบการณ์ก็พอมีนะครับเนาะ แต่ละคน แต่ละท่านแต่ละคือผมนี่ก็ บ่เชื่อว่าเจ้าของเก่งนะครับเด้อแต่ก็ เบิ่ง เบิ่งศึกษาแนวทางไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องทางช่อง YouTube ต่างๆครับผมพี่น้อง เบิ่งหลายช่องหลายบอลเบิ่งความแตกต่างของแต่ละสวนแต่ละบอลหลักมาปรับใส่ ในสวนของเจ้าของนำครับผมพี่น้อง อย่างเช่น ใบเกิด เชื้อราเนาะครับเนาะใบจุดเกิดจากเชื้อรานี่ครับผมนี่คือเป็นจุดเชื้อราครับผมพี่น้องนี่ เชื้อราจับใบเนาะครับเนาะ ถ้ายังเขียวอยู่ก็ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม ถ้ายังเขียวอยู่ ก็ยังถือว่าบ่ทันมีโรค มีภัยนะครับเนาะ ถ้าแม่นเจอลักษณะแบบนี้ครับผมพี่น้องนี่ นี่ก็เกิดโรคแล้วครับผมพี่น้อง เกิดโรคใบเหลืองใบด่างใบไหม้แล้วครับนี่เกิดโรคแล้วครับเด้อ ตัดทิ้งได้เลยครับผมพี่น้อง บ่ต้องเสียดายมันครับผมพี่น้อง ตัดก้านใบทิ้งเลยครับผมพี่น้องนี่ แต่ก็ยังเหลืออยู่นี่ ยังเหลือไว้ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้องนี่ มีอยู่ประมาณ 6-7 ก้านได้อยู่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าอย่าให้เหลือ ลดลงมาหาก้านนะครับเด้อเพราะว่าการใบมันจะช่วยในเรื่อง การ ดูแลของ เครือกล้วยให้ลูกกล้วยเฮามัน มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะถ้าขาด ต่ำกว่าหาใบลงมามันก็ นี่ครับผมเกิดผลเสียได้เลยครับผมพี่น้อง เกิดผลเสียได้เลยครับผมเพราะว่าใบมันเป็น ตัวเลี้ยงของ อันให้เครือ นี่เนาะครับเนาะให้เครือมีความ อุดมสมบูรณ์มีน้ำมี ธาตุอาหาร เลี้ยงจนว่า ได้ตัดขายครับผมพี่น้อง นี่ ก็มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้อง บ่เชื่อว่าหวงวิชาเด้อครับเด้อ บ่เชื่อว่าหวงวิชาครับผมพี่น้อง มีหยังเขาก็ แบ่งปันรอยยิ้มกันไปครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมลักษณะของ ใบที่มันเกิดโรคนะครับเนาะนี่ตัดทิ้งได้เลยครับผมพี่น้องนี่ตัดให้แนบลำต้นไปเลยครับผมพี่น้องนี่อย่างเช่นผม ตัด แต่งมากครับผมพี่น้องให้ได้ประมาณนี้แล้วผมพี่น้อง นี่จะบ่มีน้ำค้าง นี่ครับผมพี่น้อง จะบ่มีน้ำค้างเลย จะบ่มีน้ำค้างน้ำ อุ่มในลำต้นเนาะครับผม ผมก็ศึกษา แนวทางไป ทางช่องกับหลายๆช่องอยู่ครับผมพี่น้องเบิ่ง ปรับเปลี่ยน มาใส่ ในชีวิตประจำวันเนาะครับผมเนาะ มาใส่ในชีวิตประจำวันครับผมพี่น้อง เรียนรู้กันไปครับผมพี่น้องความรู้บ่มีหม่องสิ้นสุดเนาะครับเนาะ ความรู้บ่มีหม่องสิ้นสุด นี่ เห็นแล้วครับผมพี่น้องถ้ามันเกิดเชื้อรามันก็เบิ่งง่ายๆครับผมพี่น้องนี่ เฮา เอาใบพัดใบ กาบ นี่มันออกครับผมพี่น้องกาบแห้งมันนี่ ก็ถือว่าหลอดอยู่ดอกที่ครับหลอดอยู่ดอก ถ้ามันเจอแสงแดดโดยตรง ถ้ามันเจอแสงแดดโดยตรงนั้น ก็ยังบ่รู้นะครับเนาะ โอ้ อันนี้มันจะมันไหลครับผมพี่น้องเปลือกปีมันนะครับผมเปลือกกัน ย่ามมันน่ะแห้ง แห้งค่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้องขอบคุณ ทุกการติดตามและรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ขอบคุณไปอย่างยิ่งครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ